มันจิตวิทยาเว้ยหาวินนะพอมไหมมาอ่ะกูไหวเลยแบบนี ชิปปกูเอมวีพีต้องจบชอบไอ้พอดีกับบางอย่างเลยสามสองหนึ่งเดน

ขอน้ำหน่อยปลาเจ็บพอน้ำอาหารเลยจุ๊บลาวเลยๆหนึ่งสามสตายเหรอไอ้กูไปตายแต่กูปั๊มยาแล้วกูขึ้นมาใหม่แล้วกูขับมายิงว่างตัวบักใช่ฟังกูมันมันมันปั๊มยาได้ถ้ามึงคิดว่ามึงตายแน่ๆจังหวะแบบพลาดมึงปั๊มยาไปเลยเว้ยแล้วก็วิ่งกลับหาเพื่อนแล้วก็กลับมาเล่นต่อ อย่าเลยวัดตังค์จุก่อนเดียวกันเลยหมดเลยก่อนเดียวกันห้าตัวเลยห้าตัวใลยห้าตัวก่อนเดียวกันบอกซัายตายเด้อตายเด้อ ปืนแม่โคตรดีเลยสักโอ้อปืนดีเกินปนอะไรปืนดีใช่ปาไอออกมา,าไหมโอ้ยแย่เลยเยอะจังวะอาไมแล้วนร่นในขอรี้หว่ามๆๆ ส่วนจะบ,บทแล้วเอาฮะเฮ้ยรีบจังอ่ะอะไรวะรีบเกิน เฮ้ยนายกรีบประกาศจังไว้ยังไม่ได้อันนี้เลยใครยิงกลัวตะเกนเน่ะมีป่ะวะไม่มีคนเหมืาหรือเปล่าไม่เหมืาหรือเปล่ามึงเหมาเหรอพี่เอสกูบอกว่ากระสุนกูหมดเอานายกรีบจังวายนายกนายกมาประกาศเริ่มเลยแล้วนายกประกาศเริ่มเอาใหม่ก็ได้พี่เอาใหม่ไม่จริงนายกต้องถามก่อนนะว่าพร้อมยังพร้อมยังอ่ะเอาใหม่ก็ได้พี่เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้ให้เขาเรื่อนใหน่อยได้ไหม ไม่นะหนึ่งหนึ่งจไม่พร้อมผง้จัล่วงหน้าเอกูบอกว่ากระสุนกูหมดไม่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 ไบีบเกินมื่ี้อะสวิตนีวิตนีวิพร้อมแล้ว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  ใครยิงสายหนึ oh. ่งสายหนึ่งแจ็ตสายหนึ่งสายอ้ใครมันยิงหัวกูว่เพื่อนไ้เฮียอาวิกถวยถอยโอเคเออเก่งเก็บสับเพื่อนอยู่ได้อยู่ได้ เราลงกี่วินนี่ห้าใช่ปะสองห้าวินห้าวินไม่ให้ไปด้วยชอบเป็นดันเลยพี่อ๋ออ๋อดันเลยดันเลยเราต้องอยู่ออเล่นตามฟีกตายได้พี่เดีมนก็ได้พี่ไป Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những

ให้ยาหมดแล้ววะหมดแล้วหมดเลยเหรอยาใช่ครับหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยครับโอเคโอเคกาละเริ่มแล้วกดี๋ยิดต่อคิดแล้วหนึ่งต่อ้ายออกมุมนี้ได้ไม่ได้นะเพื่อนมุมนี้เล่นไม่ได้ต้องออกขวาตัดขวามันก็ได้ไอ้เจนเจนมไม่ดันไม่ดันพี่ไม่มาดันมาโดนกลัว สวยเล่นวขวาเลยเล่นวขวาเลยเก็บหมดกี่ตัวหนหลังหมดแล้วไล่ดูกระดูกระสุนนะด้วยนะอีกแค่สองวินทุกคนเค้พี่

่อนนียังช้าไปซลไอเียวรืองอวินเดียวไอวินเดียวเจมี่สุกคนกินหน้ากา มันกลางเสียเปียบอะตรงเนี้ยเนี่ยคนเสียเปียบเลยเข้าไปเราเล่นซ้ายไม่ได้เพื่อนมุมขวาเขายิงเขายิงเขายิงได้เยอะกว่าถ้ามันถซ้ายปุ๊บเราถมขวาเลยได้ได้เอาเลยเพื่อนอ้อมหลังเลยถ้าออกมาขวาเราออกซ้ายปะใช่ใช่ใช่ถ้าเราถมซ้ายมันจะถมนั่นน่ะมันจะเล่นยังใช่ใช่ใช่อ่าอ่า มันจะเกิดไม่มีปื้ตายเลยตายเลือดเอเดือดเดือดเดือเดือดเดือดเดือดเดลอดเดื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 ดเดือดเดดเดือดเดตายเดือดเดืเือือดเหลือดเดืเือเือเือเอเือือดอ ขอกระสุนด้วยกระสุนกูหมดแล้วกระสุนไม่มีแล้วกระสุนไม่มีเลย ไ,ไม่ดันอ่ะเขาทิ้งไว้หลังอ่ะแล้วก็ใดหน้าสองเมื่อกี้ทุกคนอย่าฉีดแล่วอย่าดันไปออกอยู่นี่แห้เราดันนั้น่ะไม่ดันอ่ะ 打掉吧。 ตายหนึ่งนะตายหนึ่ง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  oh, ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้โหตาย ดีบ้า,บราวรา <c oughs> ไปตู้เตียวุธกันดีกว่า <c oughs> เราไปตีกันตีพร้อมพวกเขาเลยก,ก็ไนดน้วงง